ซี่จ๋า ลูซี่ <laughs> นอนตากแดดติ ฮะ อี นอนตากแดดติ เฮ้ย เฮ้ย หนาวบ่ ฮะ หนาวเหรอ มองหน้าแม่ทำไมอ่ะ ฮะ มองหน้าเฮ็ดหยัง หนาวติ ดูทำหน้าตา ดู ดูทำหน้าตา ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น ลุก ลุกเร็ว อ้วนเป็นหมูเลยนะเราอ่ะ หืม คืออ้วนแท้ <laughs> เบิ่งหน้ามึงติล่ะลูซี่ เย้ อ่ะ ลุก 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 เดินหน่อยเร็ว ลุกเดินเร็ว เออ อ่ะ อ่ะ อีก อย่านะ อย่านะ ดื้อนะเราอ่ะ ดื้อนะ ไม่เอา นั่น เว้าบ่ฟังเด้ <laughs> อะไรเธอ ร้องทำไม ฮะ เป็นหยังอ่ะ ถามที เป็นอะไร ดูสิ อะจ๊ะเอ๋ แม่ไปตลาดก่อนเด้อ ดูสิ เดี๋ยวจะซื้อมาม่ามาให้ โอเค อยู่ตรงนี้แหละ ทำไมผูกโซ่ไม่ได้นะคะทุกคน ดื้อมาก นี่บรรยากาศข้างบ้านเรา <laughs> รกๆ หน่อยนะ